มึงใครเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยแต่เขาอยากเข้ากล้องโอเคไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่อยากเข้ากล้อง ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Skibidi Toilet คือประเด็นก็คือคลิปก่อนอันนี้มีคนดูพิมพ์มาในช่องของอยู่ว่า ใส่แต่ตัวแรงๆ มันไม่สนุกหรอกต้องใช้ตัวแบบว่า ก็คือพูดง่ายๆคือตัวที่มันสุ่มเกลือนั่นแหละ <laughs> ก็เลยภายในคลิปนี้เนี่ยเรามาทำการแก้วงล้อใหม่ แล้วก็ทำการสุ่มเอาตัวแบบระดับของไม่ใช่สุ่มสิ คือเราเอาตัวระดับ common เนี่ยไปลงในตารางวงล้อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ดวงแล้วแหละว่าเราจะได้ตัวระดับไหนไปเล่นบ้าง <laughs> ส่วนตัวของยูแล้วเนี่ยยูเห็นด้วยกับคนดูที่มาคอมเมนต์กับช่องของยูก่อนหน้านี้ ว่ามันมีแต่ตัวแรงๆเกินไป อันนี้ยูเห็นด้วยยูไม่เถียง อันนี้เห็นด้วยแบบอย่างยิ่งเลย แล้วก็ต้องขอบอกอีกเรื่องหนึ่งก่อน เราเนี่ยตอนนั้นเพิ่งลงจาก stream Parasite หรือว่าเกมบีเทพมรณะใน Roblox เสร็จเนี่ยแล้วเราก็มาทำคลิปต่อเลยแล้วคืนนั้นมันเป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเราแบบหมดแรงกันด้วยแหละตอนนั้นต้องขออภัยด้วยเนาะอาจจะแบบไม่ได้ประสิทธิภาพแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ต้องขอโทษด้วย ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วยก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนาะแล้วก็ตอนนี้คลิปเอ่อคลิปที่บอกว่าแจกถ้าถ้าอัปเกรด Cameraman เนี่ยเหลืออีกประมาณแปดร้อยวิวก็จะครบห้าพันวิวเนาะก็ช่วยกันไปดูให้ถึงห้าพันวิวด้วยยูจะได้แจกไททันคำอัปเกรด Cameraman สักที <laughs> ยังไม่ได้แจกสักทีเลย ยังไม่ถึงห้าพันวิวก็สะก็ใครที่อยากได้ก็ไปดูกันให้ถึงด้วยเนาะเดี๋ยวยูปักหมุดไว้ใต้คลิปให้ เอ้าเผลอกดไปเลย เอ้ยกดไอ้กดก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเริ่มด้วยตัวอะไรอะ เอ้า แย่ละเอาเผลอกดไป mythic ไม่ใช่ mythic สิอ่าตัวนี้ระดับ epic อ่าโอเค อันนี้ตัวแรกนะกี้นะ ไม่กำลังจะกำลังจะพูดเลยว่าเอาละได้เวลาสุ่มละอ่าไม่ทันแล้วโอเคได้ตัวหนึ่งไป อ่าปิดไปโอเคแสดงผลว่าเอาไว้หมุนวงล้อรอบต่อไป โอเคกี้น้องนับให้พี่หน่อย
อะไรล่ะ
นับหน่อยสิ
วันเดือนปี โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอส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 ตี
ขอ regen ได้ไหม เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยใช่ไหม กี้
ตายจะตาย
กี้น้องต้องเอาตัวอัปเกรดพี่ไปอีกแล้วเนี่ยกี้น้องต้องเอาตัวอัปเกรดพี่ไปแล้วไปเล่นอีกอีกเกมหนึ่ง เฮ้ยไม่คิดว่าจะมาจริงๆอะเนี่ยเฮ้ยเรา
ตาย
เฮ้ยเจ๋งเลยดีนี่ดีขอตัวเงินด้วยได้ไหมเหมือนเหมือนกับรอบที่แล้วอะขอตัวเงินหน่อย ได้ไหม ไม่ให้เว้ย เฮ้ยแต่ว่าได้ Mech Camera มากี้เอาถึงอ่ะเราไม่ได้ตัวเงินไม่เป็นไรแต่ขอตัวแบบเล่นต้นเกมได้ไหมเล่นต้นเกมเล่นต้นเกม อ่ะกี้กี้นับนับนับอันนี้ของน้องนับเลยนับเลย เอ๊ะไม่นับอ่ะ กี้
เอาไม่ผมเอาเลยไง
เอาเลยเหรอโอเคโอเคโอเคอ่า พี่ไม่ได้เสียงไงไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เสียงน้องมันเหมือนแบบเบาเบาอ่ะ อย่าบอกแล้วสุ่มได้ต่อเฮ้ยสวยเอ้ยไม่เอาตัวเงินโอ้ย โอ้ยเฉียวตัวเงินไปนิดเดียวเอง
อะไรอะพี่ผมไม่ได้ดูชายจอ
เฉียวตัวเงินไปนิดเดียวอ่ะ โอเครอบนี้ของพี่ หนึ่งสองสามขอตัวเงินหน่อย ได้ตัวต้นเกมมาละได้ตัวต้นเกมละได้ละได้ละ
โอ้ตายละ
โอ้โหชิด
ปิดปั๊บ ปิดปั๊บ
ระดับเลย
ปิดปั๊บ ปิดปั๊บ ปิดปั๊บโอ้โอ้
พี่ได้อะไรมารอบนี้ เกมก็จะเล่นยากขึ้นนิดหน่อยละมั้งนะ
เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อย
มาดูกันผลของเรามีตัวอะไรบ้างเอาล่ะมาถึงของจริงแล้วที่เราต้องเล่นกันอ่ากี้มีตัวตามจัดตามนี้นะ อ่ะต้องเอาตัวเงินออกแล้วก็ speaker หอกก่อนเลยที่จัดก่อนเลย speaker ไหน Speaker Man เลยนะโอเคกี้ตัวที่ต้องเอาไปนะฟังพี่ดีๆนะมีท่าน้องเก่ง Cameraman เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ให้มามากี้มาเอาก่อนไหมโอเคท่านผู้ชมเนื่องจากว่าน้องกิกกี้ของเราเนี่ยไม่มีลาทีวีแมนนะตัวตัวตัวที่เป็นทีวีสามสามหัวนั่นแหละไม่ใช่สามหัวสิมันเป็นกี่หัวเนี่ย น่าจะสามมั้งในเกมโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มใหม่ให้น้องกิกกี้หนึ่งตัวเพราะว่ายูเองก็มีแค่ตัวเดียวเหมือนกันไม่ต่างกัน ถ้ามีตัวซ้ำอยู่พอจะให้น้องเขาได้อยู่แต่รอบนี้เดี๋ยวสุ่มให้กิกกี้คนเดียวเลย กี้มีไหม Exclusive Speaker Man
พี่
มีไหม
ตัวตัวระดับนั้น
มีไหมมี exclusive กล่องกล่องเพชรไหมมีไหม
ใครจะ ใครจะมีพี่ต้องต้องใช้ไม่
โอ้โห พี่คงต้องให้น้องอีกแล้วสินะ กี้น้องยังไม่ได้จัดเลยนะ
แล้ว
จัดเร็วจัดเร็ว
แล้วก็
เอาถูกต้องปะ ของพี่มีร้านด้วยเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เอานี้ไปโหเงินน้องกับเงินพี่เท่าเท่ากันเลยกี้ดูดิ เงินเท่ากันเลย
ตอนนี้เราลำบากตรงเราไม่มีตัวตังค์พี่
ก็ไม่มีตัวเงินไงปัญหาคือเราไม่มีตัวเงินนี่แหละ กี้วางลำโพงได้ปะวางตัวลำโพงได้ปะตัวลำโพงไม่ไม่ต้องคืนพี่นะคืนแค่ถ้าท่านอัปเกรดก็พอตัวที่เหลือพี่ให้น้องไปหมดเลย
อยากส่งไอ้รูปมีมากเลยไอ้ที่มันจับหัวตัวเองอะพี่แล้วก็อ้าปากหวออะ
ใช่เลยดูซิว่าเป็นไงระดับ hard ขอให้ผ่านนะแต่ว่ามี Titan Cameraman อันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ แต่ก็อย่าแต่ว่าก็อย่าพูดพูดว่าเหมือนเหมือนทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตัวเงินถ้าเราถ้าเรามีตัวเงินมันก็ยังพอว่าไปอย่างไงแต่นี่คือไม่มีพี่ว่าเราต้องเก็บเงินขึ้น Maid Camera แล้วนะเนี่ยแต่ว่าต้องอัพตัวนินจาให้ตันก่อนถ้าอัพตัวนินจาตันแล้วพี่คิดว่าทุกอย่างน่าจะเล่นง่ายขึ้นนี่ให้เริ่มตีแรงขึ้นละต้องอัพไปเวลสามแล้วใช่ไหมสวยเลยพี่ว่าพี่ว่า Ninja Camera น้องอะถ้าเกิดวันหลังอะถ้าเกิดว่าไอ้นี้มันเรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่ไม่ดิต้นเกมต้องวางอย่างนี้นะถูกแล้วต้องวางกลางๆถ้าประมาณช่วงประมาณกลางๆเกมแล้วอะประมาณเกือบกลางๆเกมควรวางข้างๆตรงนี้นะพี่ว่า เนี่ยเนี่ย Ninja Camera เนี่ยควรวางกลางๆน่าจะดี
พี่ว่าไงผมว่างั้นอะ
กี้อย่าแอบเล่นเกนชินนะน้องโอ้โหมันจะแพ้เนี่ยอย่าเพิ่งแอบเล่นเกนชิน
เอ้ย
ถ้าเราได้อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเกมเนี้ยเราได้ตัว jetpack มาจะสบายขึ้นเยอะเลยนะ Jetpack Cameraman อะตัวพี่คิริพี่คิริโตของเราถ้าเราได้มาทุกอย่างจะง่ายขึ้นเลยกี้กี้กี้พี่คิดว่าขึ้น Maid Camera ได้ละมั้ง
คำถามคือวางไว้ตรงไหน
นี่ไงแถวๆเนี้ยกี้วางมุมนี้เลยก็ได้นะกี้เนี่ยพี่ว่ามุมนี้น่าจะโอเคใช่ใช่
อัพตันหนึ่ง
ต้องตันอยู่แล้วตัวนั้นเราต้องตันอยู่แล้วเฮ้ยแรงแรงแรง Maid Camera แรงเลยใช้ได้เลยเออเฮ้ยต้องระวังตัวเจ็ตไอพวก jetpack ของพวก toilet นะพี่ว่ามันน่าจะแรงอยู่แต่ว่าตัวนี้เรามี Ninja Camera เราน่าจะเล่นง่ายอยู่น่าไม่ค่อยห่วงนี่แหละเพราะว่าเราอย่างน้อยก็มีนินจาเล่น
แต่ผมห่วงตังค์
ไม่ค่อยห่วงถ้าน้องเอาเงินไปอัพตัว Maid Camera พี่ว่าเล่นได้นะ Maid Camera พี่จะเวลตันอีกนิดนึงอะถ้ามี Maid Camera พี่คิดว่าน่าจะเล่นง่ายแล้วนะ
พันสี่เลยเหรอพี่
นั่นแหละเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรอย่าบอกนะว่า
นี่ไงโม mutant มาแล้ว mutant toilet มาแล้วแต่ฉันก้าวตันแล้วยังไงล่ะโอ้แรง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 มากเลยอ้าวกี้น้องก็ตันแล้วเหรอกี้
ตันนะพี่ไอ้เดี๋ยวผมอัพลำโพง
เฮ้ย เออใช่ใช่อัพลำโพงด้วยอัพลำโพงด้วยเอาตัวลำโพงด้วย
โหมันเดินมันยันเลยพี่
แต่ถามว่าจะวางตัวตัวแรงไหมเรามีตัวนินจาแล้วอ่ะไม่รู้จะวางมันทำไมอะแต่ก็ไหนๆก็เอามาแล้วเอาไปเล่นหน่อยเอาไปเล่นหน่อย
พี่ตั้งร้อยแปดสิบกว่าบาทเลยนะพี่มันเสียดาย
ก็ใช่ไงแต่ก็เอาเราเอามาแล้วอ่ะพี่เอามาแล้วอ่ะก็อยากเอาไปเล่นไง ก็ส่งมาก็วางมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองอัพซิว่ามันเป็นไงอ่ะแล้วเมสี่ร้อยตีศูนย์จุดห้าหรอ
พี่ flashback ไปดูไอ้ตัวใส่แว่น
แย่ละกี้น้องอัพตามแล้วใช่ไหมเนี่ยเมดอ่ะ
<coughs> ตันแล้วพี่
พี่วางอันอันนี้อันนี้ต่อเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกี้กี้กี้ทำตามพี่กี้น้องวางตามมุมได้ไหมวางตรงนี้มุมนึงพี่เดี๋ยวพี่วางมุมนี้ให้เอ้ากี้น้องหันหน้ามาพี่จะวางไม่ได้กี้โอ้โห
อืม เอ้า
เมดคาเมล่าน้องมันหันหน้ามาเนี่ยพี่วางไม่ได้
เอ้าผมก็นึกว่าตัวผมหันหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่กี้กี้น้องขึ้นน้องน้องขึ้นไททันอัปเกรดได้ไหมพี่ว่ามันเริ่มเล่นยากแล้วนะตัวนี้มันมาแล้วเราไม่มีหักคอนะกี้น้องต้องทำอะไรสักอย่างอะเนี่ยกี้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 วางตรงนี้กี้วางตรงนี้วางไททันตรงนี้ไททันอัปเกรดตรงนี้เออเอออะไรแล้วน้องก็เล่นแต่ตัวอ่าอัปเกรดเลย
วางตรง อ่ะอ่ะอ่ะ ปิ๊บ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 
มันมันเลือดเยอะมากเลยนะแพ้ไหมเนี่ยเราไม่มีตัวเงินมันเล่นยากเลย เล่นยากมากเลยพอแบบไม่มีตัวเงินพอรู้ซึ้งเลยอะจะเอาเงินมาอัปเกรดไอ้ไททันไททันอัปเกรดนี่คือแบบยากมากหรือไม่งั้นก็ต้องต้องเสี่ยงอะกี้น้องต้องวางไอ้ไม่ไม่ไม่น้องก็พี่อะต้องวางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่กี้กี้ต้องเอาเงินไปอัปเกรดไอ้นั่นเลยเดี๋ยวพี่วาง
ก็มี
Maid Camera ให้ หรือหรือหรือยังไงดียังไงดีเดี๋ยว
พี่ว่าไงผมนะ
ตัดตัดสินใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจก่อนตัดสินใจให้ทันเออ เอ๊ะยังไงดีวะ
เนี่ยผมดองเงินผมดองเงินแล้วคำตอบพี่อยู่
น้องดองเงินอัปเกรดไอ้ไททันอะอัปเกรดไททันอะกี้กี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กี้แย่ละเรื่องมันเยอะมากกี้ตี เอล อี เร็วๆกี้น้องพี่ขาสี่พันน้องจะตี L E L E ได้อะ
ผมก็สี่พันเหมือนกัน
โอ้ยแย่ละเดี๋ยวเดี๋ยวลอง slow ได้ปะ slow ได้ปะตีตัวอ่อนแอหน่อย
หมุนดิให้หมุนหมุน
หมุนหมุนดิหมุนหมุนหมุนสิพี่หมุนเออนั่นแหละ
หมุน กำลังจะด่าเลยพี่รอฟ้าเธอมันจะริบบิ้นแล้วก็ไม่ได้หมุน
กี้กี้ น้องน้องรอนะน้องรออัปเกรดเป็นตี เอล อี เลยถ้าน้องติถ้าน้องอัพตรงนี้ได้ทุกอย่างง่ายเลย
ผมกดยี่ไงนะค่ะอีกหกร้อย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเตรียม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 หืม
อีกสามร้อยอัพเลย
เอ้ยเรียบร้อยสวยเล่นได้ละเล่นได้ละเล่นเล่นได้ละตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยห่วงละที่เหลือน้องต้องอัพให้ตันเก็บเงินหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ผมไม่ได้ เอ เอฟ เค นะรอตังค์
มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้อยู่แล้วกี้น้องลอง เอ เอฟ เค ดิมีมีหวังแพ้แน่สวยแบบนี้แหละโอ้พอแบบไม่มีตัวเงินนี่มันลุ้นมากเลยนะถ้าแบบว่าไม่ได้เอาเซตแบบไปหมุนวงล้อนะแต่เอาสาระเลยนะคือตัวเงินไม่ต้องมีก็เล่นได้จริงๆแล้ว ถ้าจัดมาแค่สามตัวล่ะจะสู้ได้ได้เลยไหมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปตั้งแต่ต้นเกมว่าเราวางแค่ Ninja Camera แล้วต่อนั้นแล้วต่อจากนั้นเราก็วาง mage ต่อเลยขึ้นตามมุมต่างๆตามทำที่เห็นนะเก้
อะไรล่ะ
ตอนแรกน้องคิดว่าเล่นได้ไหม
จะแพ้แล้วพี่
<laughs> ใช่ ตอนแรกพี่ก็คิดอย่างนั้น แต่แต่พอแพ้คิดดูอีกที อืม win win เฉยเลย ชนะแล้วจ้า เอาล่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบตัวลาไปก่อนนะ เป็นยังไงกันบ้างหวังว่าจะสนุกกันเนาะสำหรับคอนเทนต์ในครั้งนี้ เราพยายามจะทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ละในการสุ่มวงล้อนะ เอาตัวตั้งแต่ unit เริ่มต้นแต่เหมือนมันขาด unit อะไรไปสักอย่างนะยูว่ามันจะมีตัวที่มันเยอะกว่านี้หรือเปล่าเจอ common เยอะกว่านี้ แต่ก็อย่างว่าแหละเอาไว้สุ่มอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของยูด้วย ในส่วนของคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวกาจะไปปรับปรุงวงล้อให้มันดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะหาตัวดีๆเข้ามาด้วย เดี๋ยวจริงๆก็เล่นรออัปเดตนั่นแหละ เพราะว่ามีคนโดนหลายคนมาอยู่เหมือนกันที่บอกว่าอยากให้ยูไปเล่น Tower Defense ก็คือ Skibidi Tower ไอใช่ Skibidi Toilet Tower Defense นั่นแหละก็อยากให้ไปเล่น แต่ว่าตอนช่วงเนี้ยยูไม่ค่อยมีคอนเทนต์จะลงเนาะ ก็เลยหยิบคอนเทนต์ตอนที่พูดกับคนดูก่อนนี้มาเล่นซะเลย โอเค มีแค่นี้ละ See you again ทุกคนแล้วเจอกัน
胸口，鲜血滚烫，淬炼出爪牙锋芒。我毕生披星光，在领域中远坚强。